โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆหรูหราหรูหราไปอีกหนึ่งลำ คิวนี้เป็นคิวของอ่า Big Scooter สายหล่อสายหรูนะครับ นี่ คันใหม่กริบกริบยกมาจากศูนย์ นี่เลย ดูรอบๆคันก่อน BMW C สี่ร้อย GT ถ้าใครกำลังมองหารถจ่ายตลาด รถไปเที่ยวเชียงใหม่ นี่ครับ Big Scooter สายหล่อสายหรู ไปได้ทั้งเซเว่นและเชียงใหม่ ขี่ท่องเที่ยวกันได้เลย นี่ หน้าตาเขาจะดู grand ดู grand ในขณะเดียวกันก็จะดูหรูหรา ด้วยโลโก้ใบพัดสีฟ้าแบบนี้เลย นี่ครับ อันนี้โลโก้มาจากโรงงานนะ C สี่ร้อย GT ก็ยังไม่เปลี่ยนโฉมครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงเป็นโฉมนี้อยู่ นี่เลย เอาละนะครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็น episode หนึ่งนะครับ เวอร์ชั่นที่หนึ่งสำหรับเจ้า C สี่ร้อย GT คันนี้ที่ส่งมาแต่งกับเรานะครับ ก็อ่าเป็นชุดรับขวัญอีกหนึ่งเซตก็ว่าได้นะครับ ลองมาดูครับว่าคันนี้เราจะใส่อะไรให้เขาไปบ้างนะครับ อนาคตเดี๋ยวจะมีมาเติมแน่นอนนะครับ ดูทรงแล้วคันนี้น่าจะออกไปทางแนวสปอร์ตสปอร์ตซิ่งซิ่งนิดๆนะครับผม อ่ะ แน่นอนเปลี่ยนชิวก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ชิวหน้านี่นะครับ เป็นชิวแต่งทรงสปอร์ตนี่ครับ จากเดิมนะครับ ชิวจะเป็นชิวสูงอันนี้สั้นลงนะครับ ก็แน่นอนพอชิวมันสั้นลงเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมาบังหน้าเราเนี่ยมาบังลมเราแล้วนะครับก็ลมก็เข้าเต็มๆก็เหมาะมากกับสายสปอร์ต แต่ถ้าเป็นสาย touring อาจจะต้องคิดนิดนึงเพราะว่าไม่มีอะไรบังฝนกับหน้าเรานั่นเองนะสายสปอร์ตจัดไปนะครับ อีกหนึ่งรายการถือเป็นของใหม่นะครับ ของใหม่นี่เป็นกระจกมองหลัง Aluminum CNC สวยๆ งานเนียบๆแบบนี้เลยนี่ฮะเป็นกระจกแบบอะไรนะกระจกตัดแสงนะครับ เลนส์ตัดแสง นี่งานเนียบๆกริบๆสวยๆแบบนี้นะครับ ซี เอ็น ซี อย่างดีอ่าพอมองมาแล้วเนี่ยมันก็จะออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ ถ้าเราเทียบกับกระจกเดิมจากโรงงานก็อาจจะดูธรรมดาธรรมดาไปหน่อยนะครับผมอ่านี่เลยครับ ปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะหมุนได้หลายทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบหลบอ่าอันนี้เอาไว้เอาไว้มุดมุดในเมืองอ่ามุดในเมือง มุดในเมืองก็จะประมาณนี้ นี่ครับ เอาไว้มุดในเมืองนะครับ อันนี้ก็ก็ก็ถือว่ามุดได้ เพราะว่าไม่เกินปลายแฮนด์นี่นี่เลยนะครับ แล้วก็ปรับตามความต้องการองศงองศา สวยงามโฉบเฉี่ยว แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยผมชอบเป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับทรงนี้ อ่ะ ถัดมาครับ นะครับ ก็จะเป็นชุดอีกหนึ่งเซตที่ถือว่าเอาไว้รอท่อ Akrapovic ยืนยันและการันตีว่าเดี๋ยวคันนี้จัดใส่ Akrapovic แน่นอนนะครับ เอากันล้มกันก่อนนะครับ ตัวชุดกันล้มแกนกันล้มข้างท่อนะครับนี่ฮะเอาไว้ป้องกันตัวชุดท่อนะครับ เวลาถ้าเราเอียงรถมากๆนะครับ ก็จะโดนตัวชุดกันล้มนี้ก่อน ก่อนที่จะไปโดนท่ออันสวยงามและหรูหราของเรา อันนี้เป็นท่อเดิมนะ ยังไม่ใช่ท่อ Akrapovic นะครับผมอ่ะ ถัดมาครับถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นเป้ของงานในวันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของตัว ชุดโช้คหลังนะครับ ตัวชุดโช้คหลังตัวนี้เป็นชุดโช้คหลังของ Öhlins นะครับ Öhlins แท้ๆนั่นเพื่อนนะแท้ๆนะครับ ขนาดความสูงใน สี่ร้อยสามสิบมิลลิเมตรก็ถือว่าเท่ากับโช้คเดิมนั่นเองนะครับ ตัว ชุดโช้คตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำการดัดแปลงที่ตัวโช้คอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ ขอแค่อย่างเดียวสิ่งที่ เราต้องทำให้กับตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกคันก็คือว่าเราจัดการปรับแต่งนะครับชุดบูชนะครับชุดบูชนะครับเพื่อที่จะใส่กับตัว ปรับแต่งเข้าไปประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับเพื่อที่จะใส่ในส่วนของตัว โช้คหลังชุดนี้ได้อย่างเรียบร้อยและดูหรูหราลงตัวเลยทีเดียวอ่ะดูครับ นี่ฮะ อ่ะดูด้านโน้นครับ การปรับแต่งตัวนี้นะครับการปรับแต่งบูชตัวนี้นะครับไม่มีผลกับการขับขี่นั่นด้วยนะ ใส่งานใส่ทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สามารถใส่โช้คเดิมกลับได้ปกติเหมือนเดิมเลย เอาละชุดโช้คหลังของอ่า Öhlins ชุดนี้นะครับสามารถปรับได้สามจุดด้วยกันนะครับก็คือปรับ strut ปรับเกลียวตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ปรับ rebound นะครับการยืดตัวนะครับการยืดคืนตัวนะครับตัว rebound ตัวนี้นะครับตัวโช้คหลังของ Öhlins สามารถปรับได้ถึงสามสิบคลิกด้วยกันนะครับแต่ของ Öhlins เนี่ยเราต้องจำนิดนึงนะครับว่าเราหมุนไปกี่คลิกแล้วอันนี้เป็นค่าโรงงานสิบห้าคลิกนะครับเราจะตั้งไปให้ค่าโรงงานสิบห้าคลิกนะครับตัวข้างบนก็เช่นกันข้างบนเนี่ยเอามือแอบขึ้นไปนิดนึงมองสอดขึ้นมองเห็นไหม มองเห็นไหมมองได้นี้เห็นไหมไม่ไม่มืดนะ อ่าบริเวณนี้นะครับปรับ compression นะครับ compression ก็คือค่ากดนะครับค่ากดความแข็งนะครับก็สามารถที่จะปรับความแข็งความอ่อนได้ที่ compression ตัวนี้โดยการเอื้อมมือไปหมุนเลยนะครับแล้วก็การติดตั้งโช้ค Öhlins ชุดนี้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหากับการใช้ตัว Flex Box ตัวนี้นะครับไม่มีปัญหาเซนซงเซนเซอร์ทุกอย่างปกติใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยเพื่อน นี่เลย ถือว่าหล่อลงตัวแบบเท่ๆนะครับ step แรกกันไปก่อนนะครับและเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าคันนี้เดี๋ยวจะมี step ที่สองแน่นอนนะครับผมสนนราคาเซตนี้นะครับทั้งเซตเป็นชุดรับขวัญเซตนี้เดี๋ยวผมจะใส่ราคาทุกรายการนะครับแล้วก็รวมบริการค่าติดตั้งไว้ให้ทุกรายละเอียดเลยนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันในทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ